บ้านของสนยุกต์กับคุณพ่อค่ะ ในอดีตนั้นเคยจบรักนางเอกดัง บ้านสนยุกต์อยู่กับพ่อกัปตันการบินไทย ยังไม่คิดหาลูกสะใภ้เข้าบ้านให้กับพ่อค่ะสนยุกต์เตรียมให้คุณพ่อเกษียณจากอาชีพกัปตัน ถ้าย้อนกลับไปเมื่อปี 58 เพราะว่าความสนิทกันเกินแบบเพื่อนทำให้นางเอกสาววิววรรณรสกับพระเอกหนุ่มสน ส่งไพศาลโดนจับจ้องในเรื่องของความสัมพันธ์ในด้านของสาววิวก็บอกว่าความสัมพันธ์กับพระเอกหนุ่มนั้นเป็นแค่เพื่อนร่วมงานไม่ได้กลับมาคุย หรือว่ามาสานสัมพันธ์ต่อตอนนี้คือโสดสนิทไม่ปิดกั้นที่คนจะเข้ามาจีบแค่ไม่ได้คุยกับใคร รีเทิร์นสนยุกต์ไหมทางด้านของวิวก็ตอบว่าไม่มีนะคะไม่เคยคบแล้วก็ไม่ได้จะกลับไปคบด้วยคือจริงๆไม่ได้เจอกันด้วยกับสนที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้ก็ยอมรับว่าเป็นเพื่อนกันเท่านั้นทำเอาสาวๆที่ถึงกับสองจิตสองใจหลังจากที่เห็นภาพพระเอกหนุ่มสนได้โพสต์ขณะกำลังถ่ายละครเรื่องเด็ดปีกนางฟ้าของผู้จัดเจ้าของสโลแกนอลังการดาวล้านดวงอย่างพี่ไก่วรายุทธโดยเป็นฉากที่หนุ่มสนนั้นรับหน้าที่เป็นนักบินที่2ได้รับเกียรติบัตรจากกัปตันสุภมิตร ส่งไพศาลแห่งสายการบินไทยและยังคงเป็นคุณพ่อแท้ๆของหนุ่มสนมาเป็นนักแสดงรับเชิญทำเอาคนแห่เข้ามาคอมเมนต์ถึงความหล่อของทั้งคู่กันอย่างมากมายค่ะแล้วก็งานนี้นะคะต้องบอกว่าถึงแม้ว่าจะอายุประมาณนี้แล้วแต่เจ้าตัวเองเนี่ยเขายังโสดละค่ะแล้วก็ยังยืนยันว่ายังจะขอดูแลคุณพ่อต่อไปและให้ดีที่สุดและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานได้นำมาฝากกันค่ะ